ย้อนเหตุการณ์โรเซ่ร้องไห้กลางคอนเสิร์ต Blackpink ที่แท้รู้สาเหตุแล้ว หลังเจ้าตัวเฉลยความจริงสุดเจ็บปวด กลายเป็นเรื่องที่หลายคนนั้นต่างพากันสงสัยไม่น้อย หลังจากที่ไอดอลสาวโรเซ่ Blackpink ได้ออกมาพูดถึงเรื่องราวความรัก ว่าครั้งหนึ่งนั้นเธอก็เคยออกเดท และสุดท้ายความรักครั้งนั้นกลับจบลงไม่สวย จนเธอนั้นจำฝังใจ และร้อยเรียงเป็นบทเพลงหนึ่งขึ้นมาจากความเจ็บปวดในครั้งนั้น และที่สำคัญความรักที่เกิดขึ้น ดันเป็นช่วงที่สี่สาว Blackpink กำลังทำ World Tour อยู่อีกด้วย ตั้งแต่โรเซ่ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวความรักของเธอผ่านการสัมภาษณ์กับ Paper Magazine ก็ได้รับความสนใจอย่างมาก โดยเธอได้กล่าวว่า ฉันคิดว่าฉันยินดีพอสมควรที่จะเคยผ่านความสัมพันธ์มาบ้างนิดหน่อย ฉันก็เหมือนกับผู้หญิงทั่วไปวัย ยี่สิบ เหล่านั้น ฉันคิดว่าถ้าใครเคยอยู่ในความสัมพันธ์แบบ toxic หรือความสัมพันธ์เป็นพิษ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแค่ความสัมพันธ์แบบคนรัก คงเข้าใจและรู้สึกเข้าถึงบทเพลงได้ ช่วงวัย ยี่สิบ ของเราเป็นช่วงเวลาที่ไม่ง่ายเลยที่จะใช้ชีวิตให้ผ่านไปได้ เพราะมันเป็นช่วงที่คุณเปราะบาง สับสน ตื่นเต้น และโกรธเคืองกับชีวิต นั่นคือสิ่งที่ฉันต้องการจะร้องเพลงเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยเธอนั้นยังได้เผยถึงเนื้อเพลงดังกล่าวที่เกี่ยวข้องกับความรักที่ผ่านมาของเธออีกด้วยว่า ฉันให้อภัยคุณได้ในหลาย ๆ เรื่อง ทั้งเรื่องที่ไม่คืนแหวนทิฟฟานี่ให้ฉัน แต่มีสิ่งหนึ่งที่ฉันจะไม่มีวันให้อภัยคุณเลยที่รัก คือการที่คุณทำให้หลายปีที่แสนสวยงามของฉันนั้นสูญเปล่า งานนี้ทำเอาหลายคนเชื่อมโยงกันไปต่าง ๆ นานา ว่าความรักที่ผ่านมาของเธอนั้นคือใครกันแน่ นอกจากนี้เธอก็ยังได้เปิดเผยเพิ่มเติมอีกด้วย เกี่ยวกับความสัมพันธ์ toxic ของเธอกับความรักที่ผ่านมานั้น ว่ามันเป็นช่วงที่ Blackpink กำลังทัวร์คอนเสิร์ตอยู่นั่นเอง ซึ่งงานนี้บรรดาแฟนๆ ต่างพากันไปขุดย้อนเหตุการณ์ Blackpink ทัวร์คอนเสิร์ตในช่วงปี สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นช่วงหนึ่งที่โรเซ่กำลังโชว์โซโล่บนเวทีด้วยเพลง You and I และจู่ๆเธอก็ร้องไห้ออกมาในตอนนั้นทำให้แฟนๆ หลายคนนั้นเซอร์ไพรส์และต่างคาดเดากันว่าการที่เธอเสียน้ำตาในครั้งนั้น เป็นเพราะความรักที่ผ่านมาของเธอหรือไม่ แต่ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมโยงไปจากการคาดเดาหรืออะไรก็ตามสำหรับผลงานอัลบั้มโซโล่ของโรเซ่ในชื่อโรซี่นั้นมีทั้งหมด สิบสอง track ซึ่งทุกๆ track ล้วนร้อยเรียงมาจากเรื่องราวต่างๆ ที่สะท้อนตัวตนของเธออย่างเต็มเปี่ยม แต่จะมีอะไรที่น่าค้นหาอยู่บ้างกำหนดการปล่อยอัลบั้มคือวันที่ หก ธันวาคมนี้ รอติดตามกันได้เลยค่ะ และแน่นอนว่าตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเพลง เอ พี ที หรือ Apathy ผลงานเพลงแรกในโซโล่อัลบั้มใหม่ของเธอที่มีบรูโนมามาร่วมร้องด้วย จนตอนนี้กลายเป็นกระแสและได้รับความนิยมไปทั่วโลก ส่งผลให้ได้คว้ารางวัลและติดชาร์ตโลกอย่างมากมาย กลายเป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงที่ทำลายสถิติ และมียอดวิวสูงสุด ห้าร้อย ล้านวิว ภายในระยะเวลาเพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้น บอกเลยว่าปังตั้งแต่เพลงแรก งานนี้ก็อดใจรอฟังเพลงอื่นๆในอัลบั้มโรซี่ไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ